ครับสำหรับการฉีดปุ๋ยทางใบต้องฉีด ตอนเช้านะครับ แดดอ่อนๆก็จะดี หรือใครสะดวกฉีดตอนเย็นก็ฉีดได้แต่จะได้ผลดีต้องตอนเช้านะครับ สำหรับปุ๋ยที่ผมใช้จะเป็นปุ๋ยเกล็ดของยูนิไลท์นะครับ จะเป็นเนื้อสีเขียวละเอียด จะมีสูตร 27 15 8 จะเป็นปุ๋ยสำหรับมันเล็กพืชเล็กนะครับ ช่วยเร่ง ต้น เร่งใบ นะครับ จะผสมกับยูโอนิก เป็นจุลินทรีย์ ช่วยเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับ สำหรับปุ๋ยเกล็ดจะใช้ในปริมาณ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ส่วนยูโอนิกจะใช้ 20 ซีซีนี่นะครับ 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ก็ผสมกันไปเลยนะครับ เทปุ๋ยเกล็ดลงไปแล้วก็เท ยูโอนิกลงไปเลยนะครับ ปุ๋ยเกล็ดหรือฮอร์โมนหรือ จุลินทรีย์ที่ฉีดทางใบที่ดีจะต้องละลายน้ำได้ดีนะครับ ถ้าละลายน้ำได้ดีพืชจะดูดซึมได้ง่ายนะครับ นี่เทน้ำลงไปนี่ ไม่ต้องคนเลยละลายหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยเกล็ด ละลายน้ำดี มาดูวิธีการฉีดนะครับ ต่อไป นี่นะครับ วิธีการฉีด เราจะแก่ง ขึ้นสูงกว่าใบมัน ซะหน่อยนะครับ ให้เป็นละอองตกใส่ใบมันนะครับ แก่งซ้ายขวา ข้างละ2ร่อง จะรวมเป็น4ร่อง เราก็ฉีดให้ครบแปลงนะครับ ไปกลับ ฉีดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สำหรับเครื่องที่ใช้ฉีดเครื่องนี้จะเป็นเครื่องไฟฟ้านะครับ ชาร์จแบต ปริมาณ บรรจุ 18 ลิตรนะครับ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นาน ฉีดได้หลายไร่นะครับ ก่อนเราจะมาฉีดเราก็ชาร์จแบตไว้1คืนนะครับ ครับต่อไปมาดูเครื่อง เบนซิน2จังหวะนะครับ เครื่องนี้จะมี ข้อดีคือฉีดแรง นะครับ ฉีดได้แรงกว่าแต่ข้อเสียก็คือ น้ำหนักเยอะ นะครับปัญหา เวลาไม่ได้ใช้ คาบู หัวเทียนต้องซ่อมบำรุงตลอดเลยนะครับจะชอบมีปัญหานิดนึงนะครับ มาดูวิธีเติมน้ำมันนะครับเราต้องเติม2ที ผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับ ผมซื้อน้ำมันมา50 บาทก็เติมไป ผสม2ทีไป3ฝานะครับ ช่างบอกว่า ให้เวลาสตาร์ทมีควันออกนิดๆนะครับถ้าเราเติม2ทีเยอะ ก็จะมีควันออกเยอะแต่ถ้าเราเติมน้อยเครื่องอาจจะพังได้นะครับ ก็ถ้างั้นเราก็เติมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาเขย่าให้เข้ากันนะครับก่อนที่จะเติมลงถัง พอเราเขย่าให้เข้าเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้กลวยนะครับ กลวยน้ำมันเติมลงในถังน้ำมัน ของเครื่อง ฉีดปุ๋ยนี่นะครับ เติมลงไปเลยนะครับเพราะว่าเราผสม2ทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมให้เต็มถังเต็มถังก็ฉีดได้ เยอะอยู่นะครับ ผมก็เอามาฉีดในวันนี้ประมาณ15ไร่นะครับ เติมประมาณ2ครั้งครับ เติมมาจะไปมาดูวิธีใช้นะครับ อันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้นะครับ จะมีคันเร่งนะครับคันเร่งจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ จะเป็นคันเร่งนะครับ ยกขึ้นจะเป็นเร่งนะครับนี่ครับ ยกขึ้นเร่งยกลงผ่อนนะครับ ต่อไปปุ่มสีแดงนี่จะเป็นปุ่มปิดนะครับเวลาเราฉีดเสร็จเราก็จะปิด อันนี้จะเป็นโช้คยกขึ้นนิดนึงนะครับเวลาใช้ครับอันนี้สีขาวนี่จะเป็นวาล์วน้ำมัน อันนี้เราปิดนะครับขวางกับพื้นโลก ถ้าเราจะใช้งานเราก็เปิด ตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับปึ๊บนี่นะครับ เปิดอันนี้จะเป็นสายสตาร์ทนะครับ
คันเร่งจะแรงนะ สตาร์ท อันนี้จะเป็นปุ่มปิด ปิดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูหัวฉีดนะครับ นี่หัวฉีด เวลาเราปรับเราจะปรับตรงนี้นะครับเราจะปรับให้ดู ความแรง
นี่นะครับหมุนตรงนี้นะครับปรับหัวฉีดให้เป็นฝอยนะครับ หมุนไปเราก็ปรับหานะครับ เวลาเราฉีดเราจะปรับให้เป็นฝอยนี่ปรับให้พุ่ง เห็นไหมครับ นี่เวลาเราฉีดเราก็ปรับเป็นฝอยให้ได้ที่ต้องการ ก่อนจะฉีด มาดูวิธีการฉีดนะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องไฟฟ้านะครับ ปุ่มสีแดงจะเป็นปุ่มเปิด อันนี้เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ปุ่มสีดำจะเป็นคันเร่ง เราก็เปิดคันเร่งเลยนะครับ หมุนขึ้น นะครับ หมุนขึ้นมันก็จะพุ่งเลยนะครับ เป็นละออง มาดูวิธีการปรับ หัวเนี่ยครับ มีวิธีปรับให้เป็นละออง มันจะต่างจากนี่นะบนข้างบนนี่นะครับ ให้เป็นละออง นะครับ ปรับบนหัว แล้ววิธีการตัวล็อกนี่นะครับ ล็อก เรากดลง กดตัวบีบลง แล้วก็กดสีแดงลงปุ๊บมันจะล็อก เราก็ปล่อยไม่ต้องบีบเลยนะครับ เพราะว่ามันล็อกไว้แล้ว นี่ก็เดินฉีดได้เลยนะครับ ส่วนข้างบนนี้ปรับหัวนะครับ ปรับไปเป็นฝอยให้พุ่งตามที่ต้องการ นะครับ ก็เครื่องไฟฟ้าจะใช้ง่ายสะดวกไม่จุกจิกนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาฉีด2คนนะครับ ฉีด 15 ไร่นะครับ ก็ปุ๋ยยังเหลืออยู่นะครับห่อหนึ่ง ผมเหลือเยอะอยู่นะครับ ผมว่าห่อหนึ่งก็น่าจะฉีดได้ประมาณ 25 ไร่นะครับ มาดูปุ๋ยที่เหลือกันนะครับ ผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับปุ๋ยที่เหลือนะครับ ปุ๋ย เกรดโลหนึ่งนะครับ ก็ผมว่าจะฉีดได้อีกเยอะนะครับ ประมาณ10รวมกันแล้ว 25 ไร่น่าจะได้นะครับ ผมฉีดไปแล้ว 15 ไร่ ก็ช่วงนี้ก็ช่วยประหยัดรายได้ประหยัดรายจ่ายเราได้นะครับ ในการฉีดปุ๋ยเกล็ด ทางใบนะครับ สำหรับปุ๋ยที่เหลือเราก็เอายางยืดมัดไว้นะครับ เพื่อใช้ฉีดครั้งต่อไปได้นะ